สวัสดีค่ะพี่ขวัญ KNCrazy นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft อีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในโปรเจกต์ Where is my dragon มังกรฉันอยู่ไหน โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่ขวัญก็จะพาไปสร้างฟาร์ม NPC ค่ะ เพราะว่าตอนที่แล้วนะคะโดนมังกรตบไม่ไหวจริงๆค่ะ เราก็เลยจะต้องสร้างฟาร์ม NPC นะคะทุกคน เราจะให้น้องแบบว่าเรียนหนังสือโหดๆได้ของดีๆเลยจ้า โอเคค่ะ มาสร้างกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะไม่มีอะไรในหัวเลยค่ะทุกคนว่างเปล่ามากๆเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะสร้างออกมาแบบธรรมดาสุดๆเลยนะคะ โอเคไปค่ะทุกคนเราก็จะเริ่มจากเอาไม้เชอร์รี่ละกันค่ะทุกคนคิดว่ามันน่าจะเป็นไม้ที่สวยที่สุดนะคะทุกคนพวกนี้ค่อยเอาไว้ตกแต่งละกัน เพราะว่ามันมีน้อยนะคะโซนที่เราจะสร้างฟาร์ม NPC นะคะ ก็อยู่ด้านซ้ายของบ้านค่ะ เพราะว่าด้านขวาเต็มเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน <laughs> โอเคก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะหาตรงกลางก่อนนะคะ เป็นประตูตรงนี้ละกันโอเค น่าจะตรงกลางมั้งไม่แน่ใจอะโอเคค่ะ เราก็ต่อมาเลยค่ะทุกคนเป็นพื้นที่แบบนี้ ประมาณนี้น่าจะพอแหละ ไม่ต้องทำใหญ่มากค่ะทุกคน ใหญ่เดี๋ยวเหนื่อยค่ะทุกคน <laughs> ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวถ้าใหญ่เกินมันจะเหนื่อยเรานะคะ เราจะสร้างแบบหัวหมุนเลย แบ่งออกไปเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ค่ะ โอเค แล้วก็มาทางนี้ โอ้โห พี่บอกว่าจะไม่ใหญ่ มันก็ดูใหญ่เหมือนกันนะทุกคน <laughs> มันดูใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรค่ะ หวังว่าไม้ของเราจะพอนะ โอเค พี่บอกเลยว่าแค่ปูพื้นนี่ก็น่าจะหมดนะทุกคนไม้เนี่ย <laughs> โอเคค่ะทุกคนปูพื้นไปก่อนเลย พี่อยากใช้กระจกด้วยค่ะ เพราะว่าอยากแบบให้มันดูสวยงามค่ะทุกคน เดี๋ยวอาจจะต้องไปหาทรายมาเผาเป็นกระจกด้วยนะ อึบอึบอึบโอเค ขอปูพื้นให้เสร็จก่อนค่ะ ตื่นแล้วทุกคนไหนดูซิมีทรายปะโอเคมีทรายอยู่นะ เราก็จะเผาไปเลยจ้ะ ตอนนี้คือในหัวก็กำลังคิดอยู่ค่ะทุกคนว่าจะให้มันออกมาแบบเป็นแบบไหนนะคะ จริงๆพี่คิดว่าน่าจะเป็นทางนี้ใช่ไหม แล้วก็แบบเนี่ยน้องอยู่เต็มแบบทุกมุมเลยทุกคน เพราะว่าเราสร้างแบบใหญ่เหมือนกันนะคะ น่าจะพอดีแหละทุกคน น่าจะได้อยู่นะ หนังสือที่เราอยากได้จาก NPC นะคะ ก็น่าจะเป็นหนังสือทนไฟค่ะทุกคน เพราะว่าเวลาเราสู้กับมังกรไฟอ่ะ คือไม่ไหวจริงๆนะ มันแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะทุกคน แต่ถ้าเกิดแบบว่า เป็นมังกรแบบ lightning ใช่ไหมพี่ว่ายังไหวอยู่นะเรายังสู้แบบคือมันไม่โหดเท่าไฟอ่ะ คือพอไปโดนไฟเท่านั้นแหละไม่ไหวอะทุกคนโหดมากแล้วซึ่งชุดของเรานะคะก็น่าจะต้องเป็นชุด Netherite ค่ะทุกคนชุดเพชรก็ไม่น่ารอดค่ะต้องเป็น Netherite เท่านั้นนะคะโอเคทำบันไดทางเดินแป๊บหนึ่งอุ้ยโอเคค่ะแบบนี้คือสวยมากเลยทุกคนเราก็แบบว่าเอาไม้ที่มีมาตกแต่งแล้วกันนะ โอเคทำออกมาแบบนี้ให้มันดูแบบมีอะไรนิดนึงค่ะอันนี้ก็วางไปได้หุย สวยนะเนี่ยทางเข้าก็คือสวยแล้วค่ะทุกคน <laughs> โอเคต่อไปก็ใส่กระจกได้เลยค่ะเป็นกระจกใสแบบเรียบแบบนี้ไปเลยนะแล้วเราเผาเพิ่มทำไมเนี่ยตอนแรกอ่ะพี่กะว่าแบบกระจกมันจะเยอะกว่านี้ค่ะทุกคนแต่ว่านั่นแหละเราปิดทึบไปค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาน้อง NPC นะคะมาอยู่ตามล็อกพวกนี้นะคะทุกคนนี่อยู่ให้เต็มไปเลยโอเคค่ะทุกคนล็อกสำหรับใส่ NPC ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนใส่ได้กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ได้ประมาณ18ตัวนะคะถ้าเกิดไม่พอน่าจะแบบว่าทำเพิ่มตรงกลางนะคะทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วก็เพดานของเรานะคะหรือว่าหลังคาค่ะก็จะใช้เป็นไม้สีแดงค่ะทุกคนแบบนี้เพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่าใช้ไม้ที่มีค่ะ <laughs> ใช้ไม้ที่มีให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะทุกคนเพราะว่าพี่ไม่ได้แบบว่าไปตัดไม้เพิ่มเลยนะก็เลยโอเคใช้ไม้ที่เรามีละกันโอเคค่ะตอนนี้นะคะหลังคาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะมาตกแต่งหน้าบ้านกันดีกว่า ก็จะใช้เป็นอันนี้ค่ะทุกคนที่เอาไว้ใส่ไม้เลื้อยนะคะหรือว่าดอกไม้นั่นเองนะ นี่วางไปเลยค่ะตรงประตูทางเข้านะคะแบบนี้พอไหมน่าจะได้มั้งลองวางดูก่อนฮึบฮึบฮึบอุ้ย น่ารักอะทุกคนโหยน่ารักจังเลยวางอีกได้ปะ อยากวางอีกอะ โอเค วางแบบนี้ก็ได้นะอุ้ยสวยอะทุกคนแล้วก็ เราสามารถคราฟของมาได้นะคะทุกคนพี่อยากได้อันนี้อะ อันนี้คราฟง่ายอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาลองคราฟกันดีกว่า ก็วางโต๊ะคราฟไปก่อนค่ะ เรามีของปะเราน่าจะมีของนะฮึบเอ้ยโอเคค่ะอุ้ยไหนลองแขวนดูสิโอ้มันจะเป็นแบบแขวนนะคะทุกคนทำไมมัน <laughs> ทะลุขึ้นข้างบนแบบนั้นล่ะแล้วมันจะสวยไหมเนี่ยเฮ้ยดูดีเหมือนกันนะคะเนี่ยโอเค วางเป็นเลยตกแต่งตกแต่งอุ้ยสวยอ่ะแล้วก็อันนี้เราก็ วางเพิ่มได้นะคะทุกคนนี่ เฮ้ย ใครอยู่ข้างใน โห creeper อยู่ข้างในค่ะทุกคน แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ เราไม่กลัว creeper อยู่ละ มันต้องแขวนแบบนี้ค่ะ ใช่ใช่ใช่โอเค ค่อยดูดีขึ้นมาหน่อย งั้นพี่ว่าตรงนี้ก็ควรไม่มีค่ะทุกคน มันดูแปลกมาก <laughs> มันดูแปลกมากเลยอะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ได้เลยอะ แล้วก็เราเอาบันได ไม้ดอกไม้มาวางตรงนี้สักหน่อย อุ๊ย ใครตด ไม่มีใครตดหรอกเนาะ แบบนี้ค่ะทุกคน ให้มันดูเหมือนมีอะไรมากขึ้นนะ ตรงนี้เดี๋ยวนะ ขอทำการแบบตกแต่งให้มันดูสวยงามค่ะ ดูดีแล้วนะเนี่ย แค่นี้ก็คือดูดีแล้วค่ะ ทุกคนต่อไปก็น่าจะต้องเป็น craft ไฟค่ะเฮ้ย แต่ว่าไฟแบบนี้ก็สวยนะทุกคน ไฟแบบ fairy light อ่ะ ได้กี่อันอ่ะ 5 เลยเหรอ เอาสัก 2 ก่อนได้ไหม นู่นประตูอยู่นู่น ประตูอยู่นู่น ไปไปไปออกไป เอ้า ไอ creeper บื้อ ประตูอยู่ตรงนั้นไงล่ะ ออกไปสิ โอ้โห วันนี้ creeper จะออกไปไหมคะ ถ้าเกิดเราตีนี่มันจะระเบิดใส่เราไหมคะ ประตูอยู่ทางนู้น ไปไปออกไป ไม่ใช่วิ่งมาหาฉันสิ วิ่งออกไปข้างนอกนู่น <laughs> เราไม่อยากตีน้องนะคะ โอเค ในที่สุดน้องก็วิ่งไปแล้ว ไปเลย ไป เอ้ย โอเค ค่าเรียบร้อยแล้ว ไม่ระเบิดนะคะทุกคน ติดไฟกันดีกว่า ติดไฟได้ปะอ้าว ต้องติดยังไงอะโอ้ย ติดข้างบนได้ค่ะ อ๋อ นี่มันน่าจะแบบเป็นครึ่งนึงที่เป็นครึ่งข้างบนอะค่ะ ทุกคนก็เลยติดไม่ได้นะ อ๋อ เป็นไฟแบบนี้เหรอ ไหนวางดูซิ อึ๊บ โอเค อุ้ย น่ารักค่ะทุกคน ดูเหมือนแบบคาเฟ่เลย เย้ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ฟาร์ม NPC ของพี่ขวัญนะคะ โหย ข้างนอกเป็นไงบ้างทุกคน เป็นการตกแต่งแบบ Mix and ไม่ match <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน มีไฟแบบ Fairy Light ด้วยแบบนี้ อุ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะ ชอบไฟสุดๆเลยนะคะ โอเค เข้าไปดูข้างในกันค่ะ ข้างในก็เป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นประมาณนี้ โอเคค่ะทุกคน ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือต้องอพยพน้อง NPC นะคะ มาอยู่ที่บ้านของเรานั่นเองค่ะ พี่ขวัญก็จะวางเสาวาร์ปไว้ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะทุกคน เสาวาร์ปชื่อว่า NPC Home ค่ะ นี่ เอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะปิดประตูตรงนี้แล้วก็เราจะวาร์ปไปที่หมู่บ้านที่เรายังไม่ได้แบบว่าเอาเสาวาร์ปออกนะคะทุกคน ไปตามหา NPC กัน โอ้ย ยังมีเหลืออยู่ไหมนะ NPC น่ะ ว้าย หมู่บ้านนี้มันมีมังกร ว้าย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้เฮ้ย ไม่นะ โอ้โห ไอหมู่บ้านที่เรา save ไว้มันมีมังกรนะทุกคน <laughs> ฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาเจอ โอ้ยไม่ได้กะเตรียมใจมาตายด้วยค่ะทุกคนอุ้ยไอ้เจ้ามังกรบ้านี่มาอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ย โอ้โห หมู่บ้านนี้ไม่ค่อยปลอดภัยเลยนะคะทุกคนถ้าวาร์ปมาคือ <laughs> อันตรายนิดนึงนะคะ ไม่นิดแต่ทุกคนอันตรายมากเลยนะ โอ้ ไอ้มังกรนี่มาอยู่ตรงนี้ทำไมก็ไม่รู้นะคะ โอเค แต่ว่าน้องไปอยู่ตรงนู้นน่ะ น้องน่าจะสนใจอะไรอย่างอื่นนะคะอุ้ย อย่าบอกนะว่าจะกลับมา อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ อย่าบอกว่าจะกลับมานะ อุ้ย พี่ว่าตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัยเลยค่ะทุกคน เราก็จะทิ้งเสาไว้ตรงนี้ละกันค่ะ เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งที่เราพร้อมนะคะ จะมาสู้กับมังกรก็ค่อยมาตรงนี้นะคะทุกคน โอเค ขอกลับบ้านก่อน โอเคค่ะ เราต้องเดินมาที่หมู่บ้าน NPC นะคะทุกคน เพราะว่าหมู่บ้านนั้นใช้ไม่ได้ค่ะ <laughs> โอเค ไหนดูซิมีหมู่บ้านตรงนี้นะคะ กับด้านขวาค่ะ ก็เอาใกล้ๆตรงนี้ก่อนละกัน หมู่บ้านนี้ปลอดภัยจากมังกรหรือเปล่าคะเนี่ย น่าจะปลอดภัยละมั้งอุ้ย โอ้โห ซอมบี้ ซอมบี้ นี่ โอเคค่ะ เราก็จะวางเสาวาไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะคะ ไปค่ะทุกคนกลับบ้านไปนอนก่อน <laughs> อาจ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ พร้อมไปอยู่บ้านใหม่ไหมพร้อมไปอยู่บ้านใหม่ไหมเอ้ยพี่ลืมค่ะทุกคนเราต้องคราฟเรือค่ะ เพราะว่าเราจะพาน้องวาร์ปไปกับเรือเลยนะคะ โอเคครับเรือมาสัก2ลำละกัน คุณพี่คะสนใจไปอยู่หมู่บ้านหนูหรือเปล่าหมู่บ้านหนูอ่ะแบบโคตรดีอ่ะมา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 ไปอยู่ด้วยกันนะ ทั้งสองตัวไปได้หมดเลยค่ะ ไปอยู่ด้วยกันโอเคค่ะ แล้วเราก็จะเอาลูกวาร์ปนะคะวาร์ปกลับที่เสาเลย ปึ๊บเราก็จะวาร์ปกับเสา NPC Home ว้าย มาหรือเปล่า ถ้าเกิดเรายังไม่เห็นนะคะ เราก็จะต้องใช้เสาวาร์ปเพื่อไปที่อื่นก่อนนะคะทุกคน อย่างเช่นไปบ้านเรา <laughs> แล้วก็กลับไปที่ NPC Home ใหม่ โอ้ย ก็ยังไม่เห็นอยู่ดีอ่ะ <laughs> เราต้องวาร์ปกลับไปไกลๆหรือเปล่า สวัสดีจ้า ขอกลับไปใหม่ ปึ๊บ อุ้ย เห็นแล้ว โอเคค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ NPC แล้วนะคะทุกคน เราจะให้นายอยู่ตรงนี้ เราก็จะต้องทำการก่อสร้างกันนิดนึงค่ะทุกคน <laughs> เพื่อให้น้องแบบเดินไปที่อื่นที่เราไม่ได้แบบอยากให้น้องไปนะคะ โอเค มีการก่อสร้างกันเล็กน้อยนะทุกคน โอเค เพียงแค่นี้น้องก็จะไม่เดินไปที่อื่นแล้ว น้องก็จะอยู่ในนี้นะคะ เข้ามาอยู่ในรถรางเลย แกจะได้แบบว่าไม่เดินไปไหนแบบเดินไปเรื่อยไปเปื่อยอะไปอยู่ข้างในไปอยู่ข้างใน โอเค เข้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อย1ตัว โอ้โห เหนื่อยจังทุกคน <laughs> มาเร็วมาเร็วมานั่งเรือเร็ว ไปเที่ยวกัน อุ้ย โอ้ย คนนี้แบบพูดง่ายมากเลย โอเค วาร์ปมาแล้วเป็นไงบ้างทุกคนไม่เห็นเหมือนเดิมนะคะโอเคเราต้องกลับไปที่เสาเมื่อกี้ใหม่ แล้วก็กลับบ้านค่ะปึ๊บ มาแล้วเหรอจ้ามาแล้วเหรอจ้า อึ๊บโอเคพายเรือเข้าไปข้างในค่ะ พายเรือเข้ามาข้างในตรงนี้ ว้ายพายไม่ได้ค่ะทุกคนมันแคบเกิน แล้วก็ทุบเรือทิ้งโหมันก็เหนื่อยตรงนี้อะทุกคนเหนื่อยตรงนี้นี่แหละกว่าจะแบบจับน้องเข้ารางได้กว่าจะแบบให้น้องอยู่เป็นที่เป็นทางได้นะคะ ก็แบบลำบากมาก โอเคขออนุญาตชนรางรถไฟเอ้าดูดิแข็งด้วยไม่ขึ้นรถไฟหรอจ๊ะ ไม่ขึ้นรถไฟหรอจ๊ะโอ้ย กลับมานี่จ้ากลับมานี่ <laughs> โอ้ย ดันแรงไปนิดนึงค่ะทุกคนทะลุมาตรงนี้เลย ไป เจ็บนิดนึงนะโอเค <laughs> เป็นการขนส่งที่แบบน่ากลัวมากโอ้ยไม่ใครสนใจจะขึ้นเรือกับฉันเลยเหรอนั่งเรือกับฉันไหม นั่งเรือกับฉันหรือเปล่าโอเคได้มาค่ะหนึ่งตัวเอ้ามาทำไมต้องสองตัวขอแค่ตัวเดียวพอแล้วฉันจะกลับยังไงนมฉันต้องการนายไปอยู่หมู่บ้านฉันจริงๆนะฉันสามารถอุ้มนายได้ไหมอ่ะ ฉันอุ้มนายไปทั้งเตียงได้ไหมขอลองอุ้มหน่อยนะฮึบ เอ้า อุ้ยเอ้า อ้าวทุกคนอุ้มได้โอ้โหเราจะจับนั่งเรือทำไมเนี่ยในเมื่อเราอุ้ม NPC กลับบ้านได้แบบนี้อ๋อเราอุ้มได้ก็จริงค่ะทุกคนแต่ว่าเราใช้เสาวาร์ปไม่ได้อยู่ดีค่ะทุกคนเพราะว่าไม่มีมือกดปล่อยลงเรือยังไงอ่ะ เอ้ามันเป็นนั่งอะทุกคนมันเหมือนตอนนี้พี่นั่งอยู่อะแต่พี่อยากปล่อยน้องลงเรือเอาทำไม่ได้หรอ โอ้ยโอเคขึ้นเองดีมากเก่งมาก เก่งที่สุดไปแล้วกลับบ้าน โอเค โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนหรือว่าเราจะผสมพันธุ์น้องดีอะแบบให้น้องขยายพันธุ์น่ะแบบนี้ก็คือ <laughs> พาน้องกลับบ้านเหนื่อยเลยนะ เพราะว่าต้องพากลับหลายตัวมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวอาจจะต้องแบบว่าแบบมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผสมพันธุ์ให้น้องแบบขยายพันธุ์กันสักหน่อยนะคะแบบนี้ไม่น่าไหวอะค่ะทุกคนน่าจะเหนื่อยเกิน เหนื่อยเกินไปถ้าจะต้องมานั่งจับทีละตัวนะคะวันนี้ก็น่าจะไม่เสร็จค่ะทุกคนเอาไปเลยจ้า กินให้อิ่มกินให้อิ่มแล้วก็มีลูกกันด้วยนะปั๊ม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 อ่ะอ้าวดูดิเดินหนีกันเฉยไม่สนใจหรอเอากินกินกินปั๊ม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 อ่ะคือเธอถูกใจคนนี้หรอแต่คนนี้ไม่ได้สิฉันขี้เกียจปล่อยเขาแล้วอ่ะมาสนใจคนนี้ได้ไหมล่ะนะ แรกๆมันอาจจะไม่ชอบกันสักหน่อยเฮ้ยมันชอบคนนั้นจริงๆอะทุกคนดูดิมันเดินมาจ้องหน้าตลอดเลยอะอ่ะงั้นอ่ะฉันให้ผ่านเนี้ยได้ไหมผ่านทางสายแลนได้ไหม ผ่านทางสายแลนได้ไหม คือแบบแกจะรักกันชอบกันได้หรือเปล่าฉันไม่บังคับก็ได้ถ้าเกิดไม่ชอบคนนั้นอ่ะเอ้าเอาให้กันนั่นแหละน่ารัก เอ้ารักกันไหม <laughs> เอ้า แล้วก็เดินมาหาคนนี้คืออะไร แกสองใจเหรอหืม อุ้ย เอ้า แกมันนางสองใจ <laughs> แกมันนางสองใจ แล้วมีลูกปะเนี่ย เอ๊ะ อุ้ยทุกคนคือเหมือนน้องถูกใจกันแต่ว่า ยังไม่มีลูกนะคะ No have a baby โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ น้อง NPC ของเรานะคะ ก็เริ่มเยอะแล้วค่ะ ก็มีประมาณนี้ค่ะทุกคนไม่รู้ว่าครบหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะทุกคนต่อไปเราก็จะต้องมาเลือกสายอาชีพให้กับน้องนั่นเองนะคะ มาค่ะ มีใครอยากเป็นชาวนาไหมคะ farmer นะคะ โอ้โห นิ่งกริบเลยค่ะ ไม่มีใครอยากเป็นชาวนาเลยเหรอ ถามจริง เป็นชาวนากันหน่อยได้ไหมอุ๊ยมีคนมาแล้ว มีคนสนใจแล้ว ไหนดูซิ โอ้ เป็นแครอทนะคะ แล้วก็ onion ค่ะทุกคน เอ้ย เกือบลืมมาทุกคน เรามีหมวกนี่นา หมวก Villager Hat นะคะ จะได้ลดราคานั่นเองนะ ใส่เลย ไหนดูซิพอลดราคาแล้วเป็นยังไงบ้าง อุ้ย ใช้แครอทแค่ 17 นะคะ แลกได้ 1 Emerald นั่นเอง ส่วน onion นะคะจาก 26 ค่ะ ลดเหลือ 21 ค่ะ จะแลกได้ 1 Emerald ค่ะ ตัวนี้เป็นแครอทเหรอ จริงๆ พี่อยากได้เป็นมันกับแครอทค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นยังไม่สนใจค่ะ ยังไม่ปิดดิวหรอกนะ ยังไม่ถูกใจเลย อ่ะ วางเพิ่มค่ะทุกคน เผื่อมีใครสนใจเรียนนะคะ เรียนกันหน่อยนะ โอ้โห มีนายคนเดียวเหรอที่เรียนเนี่ย อ๋อ ข้าวกับ tomato ไม่เอาค่ะ ไม่ถูกใจค่ะ ข้าวกับ tomato ก็คือมันยังไม่ค่อยดีนะทุกคน อยากได้เป็นมันกับแครอทนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เก็บเกี่ยวง่ายนะคะ อันนี้เป็นข้าวกับมันค่ะ โอเค ข้าวกับมันก็ได้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะแลกมาเลยนะคะ เรามีมันอยู่ในตัว เราจะล็อกตัวนี้เลยนะ โอเคค่ะ แลกมาละ ล็อกเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ก็มีสายอาชีพเรียบร้อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะจับน้องไปไว้ตรงนู้นนะทุกคน โอเค ตัวนี้แหละ อุ้มไปเลยค่ะ อึ๊บ ลักพาตัว เอ้ย อย่าลงไปสิ แกเป็นใคร แกลงมาทำไม ฉันไม่ได้อยากให้แกลงมา ออกไปเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องเข้ามา ออกไป ไม่ต้องเข้ามา นี่ โอเคค่ะ ไป อันนี้คือบ้านของแก แกได้มีที่อยู่จริงๆละ ฉันบอกเลยว่าฉันเหนื่อยมากนะ <laughs> ฉันเหนื่อยมากนะ กับการเอาพวกแกแบบเข้าที่เนี่ย โอเค อึ๊บ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว1ตัวนะคะทุกคน <laughs> ทำไมมันเหนื่อยจังอะ ทำไมมันถึงได้เหนื่อยขนาดนี้คะเนี่ย อุ้ยนี่ไง potato กับแครอทค่ะทุกคนที่เราอยากได้ โอเค ล็อกตัวนี้ไว้แล้วนี่ค่ะ1ตัว เจ้าตัวนี้ก็จะต้องมาอยู่ข้างๆเพื่อนนะคะ ตรงนี้นะ เฮ้ย นายคือใครอ่ะ นายออกมาได้หรือเปล่า โอเค เฮ้ย นายเรียนอะไรไปอ่ะหุย mending ค่ะทุกคน ได้ไวมากเลยนะคะ ต้องแลกสิคะแบบนี้ ขอกลับบ้านไปเอาสมุดแป๊บหนึ่งค่ะ หุย มาถึงก็ได้ mending เลยอะทุกคน สมุดสมุดสมุด อ๋อ สมุดเรามี2เล่มนี่นา ครับเพิ่มได้ไหมอ่ะเฮ้ย เราแลกกับน้องได้นี่นะ เจ้าน้องตัวไหนนะทุกคน เราสามารถแลกกับน้องได้นะคะ ไหนดูซิสมุดแลกได้ไหมโอเคค่ะ ใช้กระดาษ3นะคะ แล้วก็ leather ค่ะ เจ้าหนูขอแลกหน่อยสิ ใช่ พี่ต้องการสมุดแบบหลากหลายเล่มมากเลย เอาสัก ประมาณนี้ละกันพอละขอบคุณนะ มาแลกกันเลยค่ะ เป็น mending นะคะ 12 emerald ค่ะ กับ 1 สมุดนะคะ จริงๆ 12 emerald เนี่ยก็ถือว่าแพงอยู่นะคะทุกคน เราอาจจะได้ตัวที่แลกถูกกว่านี้ แต่ว่าขอแลกไว้ก่อนละกันนะคะ คือโอเคแลกไปก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวเผื่อแบบสุ่มหานานหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็จับ NPC เข้าที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนฝั่งนี้ก็จะเป็น farmer นั่นเอง ก็เอาไว้สำหรับแลก Emerald นะคะ โอเคเราก็มีประมาณ 4 ตัวค่ะทุกคน แล้วก็มี 2 ตัวนะคะที่เป็นน้องที่สามารถแลกเป็นพวกเมล็ดได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่าของน้องไม่ค่อยดีเลยค่ะทุกคนเราก็จะต้องทุบวางใหม่นะ แล้วก็ขัดใจ 2 คนนี้มากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าหมู่บ้านเดิมนะคะ ที่เราไปเอาน้องมานะคะ น้องหมดแล้วค่ะทุกคนก็คือไม่มีตัวที่ว่างงานแล้วนะคะ ก็เลยต้องเดินไปหมู่บ้านอื่นค่ะ 2 ตัวนี้ก็เลยแปลกแยกนะคะทุกคน <laughs> เสียใจจุง โอ้โห ไม่เอาสิ ฉันจะไม่ซื้อดอกไม้ ฉันจะแบบว่าอยากได้แลกเมล็ดอะ อะไรแบบนี้ค่ะทุกคน melon seed แลกได้เป็น emerald นะคะ แต่ว่าเราจะเอาเป็นเมล็ดข้าวค่ะ กับเมล็ดบีทรูทนะคะทุกคน เพราะว่าข้าวกับบีทรูทเราปลูกอยู่นะ นี่ไง 1 ข้าวได้1 emerald นะคะ แต่ว่าอยากจะได้เป็นแลกข้าวทั้ง2อันนะทุกคน แลกเมล็ดทั้ง2อันน่ะ อยากแลกเมล็ดอ่ะ โอ้โห beetroot seed อันเนี้ยดีค่ะทุกคน คืออยากได้อันข้างบนเป็นข้าว แล้วก็ข้างล่างเป็นบีทรูทอ่ะ ต้องสุ่มหาจนกว่าจะได้นะคะทุกคน ตัวดีตัวเด็ดอาจจะมาเมื่อไหร่ นี่ไง มาแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาเมล็ดมาแลกกันก่อนนะคะ โอเค ขอกลับบ้านนะจ๊ะ แล้วก็เอาเมล็ดข้าวกับเมล็ดบีทรูทค่ะทุกคนไปแลกดีกว่า ฮึบ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโหยพูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยนะ นี่ค่ะทุกคนก็จะสามารถแลก Emerald ได้นะคะ หูย บอกเลยว่าปั๊ม Emerald ชิวๆค่ะ ตัวนี้ได้อะไร โอ้โห เมลอนไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ดีค่ะ เอาเป็นอย่างอื่น เอาเป็นอย่างอื่นฮึบ ไม่เอาไม่ซื้อดอกไม้ ฉันไม่ได้จะซื้อดอกไม้นะ อุ้ยเลเวลได้เยอะมากเหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้โห คือแบบว่าจะให้เราซื้อดอกไม้อย่างเดียวเลย ดอกไม้หาเก็บข้างทางได้ค่ะ อุ้ยได้บีทรูทอันเดียวค่ะทุกคนไม่คุ้มค่ะ ต้องเป็นเมล็ดข้าวกับเมล็ดบีทรูทนะ ขอเมล็ดข้าวกับโอ้โห pumpkin seed อันนี้คือเราไม่ได้ปลูกเลยค่ะทุกคนฟาร์มเราไม่มีเลยฟักทองอ่ะ โอ้ยซื้อดอกไม้อีกละ <laughs> เขาก็ขยันเรียนอยู่นะคะทุกคนแต่ว่า มันไม่ได้หนังสือที่เราต้องการอ่ะ อุ้ย โห นายเรียนอะไรแบบเดิมอยู่ได้ ขอเป็นหนังสือกันไฟได้ไหม โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเลย <laughs> มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเลยอ่ะ โอ้โห แต่ถือว่าน้องก็เรียนไวอยู่นะ น้องดูเป็นคนแบบใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะ แต่ขอได้ไหมล่ะ กันฟงกันไฟอ่ะ protection อะไรเงี้ย unbreaking อ่ะ โห ถ้าเกิดไม่มีของพวกนี้ก็คือ ไม่มีทางสู้กับมังกรได้จริงๆนะคะทุกคน มันต้องโหดๆอ่ะ อุ้ย อันนี้เป็นหายใจใต้น้ำค่ะทุกคน ซึ่งเราไม่ได้จะไปใต้น้ำ เราต้องการทนไฟ Silk Touch Silk Touch เรามีแล้ว เราไม่ต้องการแล้วค่ะ เรามีที่ขุด silk touch แล้วนะคะทุกคน ปล่อยผ่าน Bloody อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะทุกคนว่ามันเป็นชั้นอะไรนะ นอยอะทุกคน นอยนอยนอย power 3 ถ้าเป็น power V อะเอาอยู่ทุกคน อันนี้มันแค่3อ่ะ ขอแบบ 5 แบบโหดๆเลยได้ไหม หรือเราจะพักตัวแรกไว้ก่อนแล้วก็ไปสุ่มตัวอื่น อุ้ย อันนี้ก็คือของดีอยู่นะทุกคน แต่ว่าเราไม่มีหรอกไม้สามง่ามอะ <laughs> ไม้สามง่ามคือเราน่าจะไม่ได้ใช้ เฮ้ย Fortune 3 ค่ะทุกคน โอเค Fortune 3 ก็คือโชคลาภ3นะคะ แลกเลยค่ะ หูยใช้แค่1 Emerald เท่านั้นค่ะทุกคน โคตรคุ้มอ่ะ โอเค ตัวแรกผ่านไป ตัวต่อไป จะเรียนไหมก่อน โอ้โห นิ่งมากค่ะทุกคน คือเขาไม่เรียนนะแบบนี้เนี่ย ถ้าวางปุ๊บแล้วเขาไม่เรียนก็คือเขาจะแบบไม่เรียนนะคะ โอเค ตัวนี้เรียนอยู่ ขอดูซิ โอ้โห ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย ถ้าเกิดวางใหม่เรียนไหม โอเค เรียน แบบเนี้ยโอเคค่ะ ถ้าเกิดเป็น NPC ที่แบบขยันเรียนรู้แบบนี้คือพี่ love ค่ะทุกคน พี่ love มาก โอ้โห Swift Edge ค่ะทุกคน ขอ protection fire protection unbreaking ที่เราต้องการนะ เหนื่อยตอนสุ่มแบบนี้เนี่ยแหละค่ะทุกคน กว่าจะได้ตัวที่ถูกใจ มันก็ลำบากเหลือเกินนะคะ โอ้โห เรียนเหมือนเดิม เรียนทำไมเนี่ย วิชาเดิมจะเรียนทำไม เรียนวิชาอื่น โอ้โห วิชาเดิม วิชาเดิมจะเรียนทำไม คุณพี่จ๋า Fortune 1ฉันมีแล้วจ้ะ Fortune 3น่ะ โชคลาภฉันมีแล้ว Projectile Protection 3 ค่ะทุกคนกันระเบิด ไม่ต้องการอ่ะ ต้องการ Protection นะเด็ก ต้องการแบบ Protection โหดๆโอ้โห Curse of Binding มาทำไมเนี่ย หนังสือค่าสถานะแดงคือมันไม่ควรจะต้องเรียนปะอันนี้ ไม่ต้องเรียนหรอก เอ้ย นี่ไง Protection IV ค่ะทุกคน โอเค แลกเลยจ้ะ แลกเลยจ้ะ ใช้เพียงแค่1 Emerald ด้วยนะคะทุกคนคือโคตรถูก โอเคค่ะ ได้หนังสือ Protection แล้ว เฮ้ย Infinity ค่ะทุกคน อันนี้โอเค แลกไว้ได้ค่ะ โอเค ตัวนี้เป็น Infinity ตัวนี้เรียนอะไรอะ่ะ โอ้ย เรียนไม่ดีเลย ทุบทิ้งเลย เดี๋ยววางใหม่ ตัวนี้เรียนอะไรอะ่ะ โอ้โห Quick Charge นะคะ ใช้กับหน้าไม้ ปึ๊บ เรียนมาเป็นอะไรอ่ะ Mending ค่ะทุกคน Mending แต่ตัวนี้1เหรียญเท่านั้นนะคะทุกคน ตัวนั้นแบบ ตัวนี้มันต้อง 12 Emerald เนี่ยทุกคน แต่ว่าเพราะฉะนั้นเราจะเก็บไว้ละกันนะคะ เผื่อเราได้ใช้ Mending เยอะค่ะทุกคน มี2ตัวไว้ไม่เสียหายค่ะ ฉันใช้งานพวกแกหนักเกินไปหรือเปล่า พวกแกก็เลยเรียนไม่ดีเลย เฮ้ย Air Skill 2 ไม้กวาดใส่กับไม้กวาดค่ะทุกคน เฮ้ย มันมีไม้กวาดด้วยเหรอ เอาดี มีไม้กวาดด้วยค่ะทุกคน แต่ว่าต้องใช้ Blaze Rod ค่ะ โอ้โห เรายังไม่ได้ลงนรกไปสู้กับพวก Blaze เลยนะคะ โอเค ทำไม้กวาดได้ค่ะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นของสำหรับ enchant ไม้กวาดนั่นเองนะ
2 hours later.
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่ามีน้องๆนะคะ เรียนรู้หนังสืออะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากตัวแรกนะคะก็จะเป็น Fortune 3 ค่ะ หรือว่าโชคลาภ3 นั่นเอง โอเค ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น Sharpness V ค่ะ หรือว่าแหลมคม 5 เลยค่ะ เอาไป enchant กับดาบนะคะ คือโคตรโหดอะทุกคนทำให้ดาบของเราตีแรงขึ้นนะคะ ตัวที่ 3 นะคะ ไม่ชอบเรียนนะคะ ก็เลยยังเป็นคนว่างงานอยู่นะคะ โอเค ตัวต่อไปนะคะเป็น Protection IV ค่ะ อันนี้ก็เอาไป enchant กับชุดเกราะก็คือโหดแน่นอนค่ะทุกคนป้องกันการโจมตีนั่นเองนะคะ ตัวต่อไปค่ะก็คือ Mending ค่ะทุกคน อันนี้คือของที่ rare ที่สุดใน Minecraft แล้วค่ะทุกคนบอกเลยว่า Mending การซ่อมแซมนี่คือแบบดีที่สุดแล้วนะคะ โอเค ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น Looting 3 ค่ะทุกคนก็คือฉกชิง 3 นั่นเองนะ แล้วก็ตัวนี้ว่างงานค่ะ ไม่ชอบเรียนก็ว่างงานไปซะ <laughs> ต่อไปนะคะก็คือ Infinity ค่ะทุกคนก็เป็นชั้นกับธนูนั่นเองนะทำให้เราสามารถใช้ลูกธนูได้แบบไม่จำกัดเลยค่ะ โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็น Mending อีกเหมือนเดิมค่ะทุกคน อันนี้เป็นตัวที่ 2 ที่ได้มานะคะ แต่ว่าราคาแรกนะคะถูกกว่าตัวแรกค่ะทุกคน นี่ 1 เหรียญเท่านั้นนะคะ ก็คือ 1 Emerald เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้นะคะใช้ 12 Emerald นั่นเองค่ะ พี่ก็เลยเก็บไว้นะคะทุกคน เพราะว่าเราน่าจะได้แลกตัวนี้บ่อยกว่านะคะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ Efficiency V ค่ะประสิทธิภาพ 5 กันเลยทีเดียวนะคะทุกคน แถมแลกแค่ 1 Emerald เท่านั้นนะคะโคตรถูกอะทุกคน และก็ตัวนี้ค่ะทุกคนบอกเลยนะคะว่าหานานมากๆเลยค่ะ Fire Protection IV ค่ะป้องกันไฟนี่คือเป็นตัวที่หานานที่สุดเลยนะคะ แล้วก็หายากมากๆเลยค่ะทุกคน โอเค แล้วก็ต่อไปค่ะ เป็น Unbreaking 3 ค่ะ ก็คือคงทน 3 นั่นเองนะ และก็ตัวสุดท้ายค่ะ Efficiency IV ค่ะ หรือว่าประสิทธิภาพ 4 ค่ะ น้องๆอาจจะงงนะคะว่ามีประสิทธิภาพ 5 แล้ว จะเอาประสิทธิภาพ 4 มาทำไมนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะเป็นตัวที่พี่ขวัญสุ่มก่อนนะคะ แล้วก็คือมันก็ได้ 4 มาใช่ไหม ซึ่งพี่ก็กลัวแบบว่ามันจะไม่ได้ 5 ค่ะทุกคน เราก็เลยแลกล็อกน้องไว้ก่อนนะคะ ก็คือน้องแบบใช้แค่ 1 Emerald นะคะในการแลกนั่นเองค่ะทุกคน พอแลกตัวนี้มาเสร็จนะคะ ดันไปสุ่มตัวนี้ได้มาเป็น Efficiency V ค่ะ หรือว่าประสิทธิภาพ 5 นั่นเองค่ะ แล้วก็มันใช้แค่ 1 Emerald แรกเท่านั้นนะคะทุกคนก็คือแบบดีอะ I love it สุดๆเลยนะคะ แล้วก็น้องพวกนี้นะคะ ก็ได้ตามที่พี่อยากได้แล้วนะคะ นี่เป็นแลกเมล็ดข้าวกับบีทรูทนั่นเองนะคะ แลกเป็น Emerald ได้นั่นเองนะคะ พวกนี้ก็คือแบบว่าเราเป็นโซนหาเงินละกัน เราต้องเอาของมาแลกเพื่อแบบได้ Emerald นั่นเองนะคะ โอเคค่ะทุกคนบอกเลยว่าก็ใช้เวลานานพอสมควรนะคะสำหรับการสุ่มให้ได้น้องมานะคะ บอกเลยว่าเหนื่อยมากๆค่ะทุกคน โอเคค่ะ ถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ